สวัสดีครับผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอ TISSOT นะครับ SWISSMATIC นะครับหลังจากที่เราชมใน TISSOT ในเครื่องอัตโนมัติที่เป็น Powermatic ไปนะครับจริงๆอ่ะ SWISSMATIC กับ Powermatic เนี่ยสิ่งที่มันคล้ายกันก็คือมันเป็นกลไกออโต้เหมือนกันนะครับแต่ SWISSMATIC เนี่ยเขาทำให้มันอยู่ในกลไกที่เราสามารถเอื้อมถึงหมายถึงว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ามาอยู่ในแบรนด์สวิสเลยก็ว่าได้นะครับเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะประหยัดนะครับก็เดี๋ยวนี้เราจะไปรีวิวกับ TISSOT นะครับ SWISSMATIC ในเรือนที่ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นหน้าปัดสีขาวสายหนังสีดำนะครับซึ่งเรือนนี้ผมดูแล้วนะครับว่ารับรองว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องชอบแน่ๆนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยผมพาไปดูในสเปคตัวเครื่องกับตัวเรือนกันก่อนนะครับก็ตัวเรือนนะครับเรือนนี้จะมาอยู่ในเคสไซส์ 40 มิลนะครับ lug to lug กำลังดีนะครับ 49 มิลนะครับความหนาเรือนนี้อยู่เพียงแค่ 11.6 มิลเท่านั้นเองนะครับน้ำหนักพร้อมใส่นะครับอยู่ที่ 67 กรัมหูสายยังใช้เบอร์ 21 อยู่นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเรามาดูตัวเครื่องกันละเอียดกันสักนิดนึงนะครับตัวเครื่องเนี่ยจะเดินเครื่องด้วยกลไกที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาเรียกว่า SWISSMATIC SWISSMATIC ของทางแบรนด์ TISSOT เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกับในเครือ Swatch Group เนี่ยเราจะนึกถึงในเครื่องของนาฬิกา Swatch นะครับคือ System 51 นะครับเป็นกลไกเดียวกันนะครับเป็นหลักเลยคือคล้ายๆว่าเป็นพื้นฐานเลยก็ว่าได้นะครับหรือว่า ETA C10 นะครับ.111 นะครับคือเป็นเครื่อง ETA นี่แหละนะครับแต่ถ้ามาอยู่ในแบรนด์ TISSOT เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น SWISSMATIC กลไกตัวนี้นะครับเป็นในกลไกที่ทำออกมาตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้งานอัตโนมัตินะครับแต่นะครับมันก็จะมีข้อถกเถียงกันกับเครื่องชนิดนี้เหมือนกันเครื่องเบอร์นี้เหมือนกันว่าถ้าเกิดในระยะยาวเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวเราต้องเล่ากันละเอียดนิดนึงนะครับก็กลไกชนิดนี้นะครับเป็นกลไกที่เป็นเครื่องออโต้และสามารถทำงานเนี่ยโดยที่พลังงานเต็มเนี่ยสูงสุดเนี่ยเขาจะอยู่ได้ 72 ชั่วโมงหรือประมาณ 3 วันเลยทีเดียว ก็ว่าง่ายก็คือมันตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการนาฬิกาออโต้ที่ในราคาไม่แพงนะครับแต่จุดที่เราชอบกันจริงๆของตัวเครื่องออโต้แล้วเนี่ยคือถ้าเกิดเรามองดูด้านหลังอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเห็นกลไกที่ทำออกมาเป็นแบบแถบสีดำค่อนข้างที่จะดูดีนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เล่นเครื่องออโต้มา กันอย่างโชคโชนเนี่ยเราจะสังเกตได้เห็นได้เลยว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะไม่มีพวกน็อตพวกอะไรแบบคือง่ายๆคือเราดูแป๊บเดียวเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าเครื่องชนิดนี้เนี่ย มันไม่สามารถที่จะ service ได้นะ อันนี้เราก็ต้องเล่ามุมมองของอีกฝั่งหนึ่งด้วย ไม่ใช่ว่าราคาถูกน่าใส่อย่างเดียว ผมก็อยากจะเล่ารวมถึงตัวเครื่องแล้วก็รายละเอียดด้วยนะครับเผื่อเราจะได้ตัดสินใจได้ว่าเอ้ยทำไมทางร้านไม่บอก ก็เครื่องแบบนี้นะครับจะ service ไม่ได้นะ หมายถึงว่าเราจะเปลี่ยน part อะไรส่วนไหนไม่ได้นะครับ โดยปกติเนี่ยถ้าเกิดเราใช้เครื่อง Powermatic เนี่ยที่เป็นกลไก ETA 2836 เป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นยอดนิยมอยู่แล้ว มันสามารถแกะเอามา service เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ได้ทุกอย่าง แต่ถ้าเป็นกลไกแบบนี้นะครับ มันจะ service part ต่างๆ ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีส่วนของจุดที่เราสามารถถอดได้ มันก็คล้ายคลึงกับนาฬิกาแบรนด์ Swatch นั่นเองนะครับ ที่เราแบบซื้อมาแล้วก็ใส่อย่างเดียวนะครับ พอมันเสียมันอะไรก็ไม่สามารถซ่อมได้นะครับ แต่เอาจริงๆนะ ใครที่เคยเล่นแบรนด์ Swatch อยู่แล้วเนี่ย จะเข้าใจอยู่แล้วว่าถึงแม้ว่ามันจะ service ไม่ได้จะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เนี่ย จะซ่อมไม่ได้ก็ตามเนี่ย แต่มันก็ยังอยู่กับเรานานนะ มันไม่ใช่ว่าแบบ ซื้อมาแบบ ไม่ถึงปีก็จะเสียแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่นะ ซึ่งเอาจริงๆก็คือมันก็คือกลไกอัตโนมัติที่อยู่ได้นานนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเหมือนกันนะครับ แต่ก็บอกไว้เลยว่าถ้าเกิดมันเสียเนี่ย ถ้าเกิดมันอยู่ในประกันเนี่ยผมจะชอบมาก เพราะกลไกแบบนี้เวลามันเสียซ่อมไม่ได้เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเครื่องให้เลยนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าโอ้มันก็โอเคนะ ระดับ 2 ปีที่แบบดูแลกัน 2 ปีนะ หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันนะครับ อันนี้แหละเป็นกลไกที่น่าใช้มากๆเลยสำหรับในมุมมองของผมนะครับ คือเรามองว่ามันเป็นกลไกอัตโนมัติอะที่มันทำงานแบบ ได้เต็มที่ของเขาอะนะครับ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการ auto หรือว่าต้องการที่แบบสับเปลี่ยนอะไรกันหลายๆเรือนอย่างเงี้ย และแถมไม่พอนะครับ กลไก ETA C10 หรือว่า System 51 เนี่ย ที่อยู่ใน SWISSMATIC หรือว่าเราจะเรียกว่า SWISSMATIC ของทาง TISSOT เนี่ย มันยังขึ้นลานผ่านเม็ดได้ด้วยนะครับ แต่มันจะไม่สามารถแฮกเข็มวินาทีได้แค่นั้นเองนะครับ การขึ้นลานผ่านเม็ดของเครื่องนี้ถ้าใครเคยเล่นSystem 51 มาหรือว่าทางแบรนด์ Swatch มาเนี่ย การขึ้นลานของเม็ดตัวเนี้ยจะสวนทางกับนาฬิกาปกติ โดยปกติเนี่ยเวลาเราขึ้นลานผ่านเม็ดเราต้องดันเม็ดไปข้างหน้าใช่ไหมครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาหรือว่า clockwise นะครับ ถ้าเกิดทวนเข็มก็จะเป็น counter clockwise หรือว่าจะเป็น anti นะครับ เราจะเรียกกันได้หมด แต่เรือนเนี้ยต้องหมุนย้อนนะครับ คือหมุนย้อนกลับมานะครับ มันจะเป็นการขึ้นลานนะครับ การหมุนย้อนนะครับ โดยปกติเนี่ยเราจะหมุนขึ้นถูกไหมเวลาขึ้นลานใช่ไหมครับ เหมือนเราขันเกลียวเข้าเม็ดนะครับ แต่เรือนเนี้ยจะต้องหมุนย้อนกลับมานะครับ มันจะเป็นการม้วนกระปุกลาน ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็สวยมากๆนะครับ ตัวกระปุกลานของเขานะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ คือผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้วก็งานดีตัวเรือนสวยนะครับ เป็นตัวเรือนที่ออกแนวมินิมอลหน้าตา clean clean เลยนะครับ เข็มสีดำหน้าปัดสีขาวนะครับ ตัดกันสวยมาก แล้วก็ตัวเรือนยังเป็นการขัดเงาทั้งหมดนะครับ เป็นการดึงเอานาฬิกาทรงกลมแบบกลมจริงๆเลยนะครับ ออกแนวแบบ กลางๆมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอามาใส่หูสายที่แบบดูแบบมีเสน่ห์สุดๆ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาแบบแนวกลางๆ ใส่ทำงาน ใส่แบบไปการไปงานหรือว่าใส่แบบเรียบๆเนี่ย ผมว่าเรือนนี้น่าจะเป็นเรือนหนึ่งที่ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างมันก็ดูโอเคหมดนะครับ ทั้งวันที่อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าครบหมดจริงๆนะครับก็เรือนนี้เมืองนอกนะครับเขาขนานนามให้ว่ามันเป็นเรือนที่แบบ เป็นตัวเริ่มต้นของทางแบรนด์สวิสเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเรือนนี้นะราคาป้ายของเขามาเพียง 15,000 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับมันยังไม่รวมส่วนลดถ้ารวมส่วนลดแล้วเนี่ยผมว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาแบรนด์ออโต้นะครับที่สามารถซื้อใส่ได้ง่ายๆนะครับราคาไม่แพงใครที่เล่นแบรนด์ญี่ปุ่นเบื่ออยากลองเป็นแบรนด์สวิสเนี่ยที่มีการ service ที่2ปีอย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่าจะคุ้มค่าแล้วนะ แล้วก็เรือนนี้มันสามารถใส่ได้กับทุกลุคเลยและอย่างเรือนนี้มาพร้อมกับสายหนังสีดำที่คลิปสีดำมันทำให้นาฬิกาเรือนนี้ผมรู้สึกว่าแบบมันโอเคอะถึงแม้ว่าหูสายเขาเนี่ยจะทำมาเบอร์21ก็ตามนะแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะทางร้านหรือว่าทางผมเนี่ยชอบแนะนำลูกค้าว่าใส่เบอร์22ไปเลยมันจะแน่นนิดหน่อยนะครับแต่ก็สามารถยัดใส่ได้แหละนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับส่วนหูสายต่างๆหรือว่าตู้เรือนต่างๆตำแหน่งรูต่างๆเนี่ยก็ถ้าใครที่แขนเล็กจริงๆหรือว่าคุณสุภาพสตรีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเจาะรูเพิ่มได้นะครับซึ่งบอกจริงว่าสวยนะครับคุ้มราคานะครับคือ สรุปเลยนะครับตรงนี้นะใครที่ต้องการเครื่องออโต้นะครับสำรองพลังงานดีขึ้นลานผ่านเม็ดได้หน้าตาใส่ได้กับหลายงานแถมไม่พอเป็นกระจก sapphire ด้วยนะครับอันนี้ต้องย้ำเยอะๆเลยเป็นกระจก sapphire หาได้ยากนะแบรนด์สวิสเป็นออโต้ ขึ้นลานผ่านเม็ดได้เป็นกระจก sapphire เนี่ยในตลาดในราคาเนี้ยคือแทบแบบไม่มีแล้วนะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใครที่กำลังเริ่มออโต้เนี่ยอยากลองใส่ออโต้ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยเพราะว่าใน SWISSMATIC เนี่ยเป็นเรือนที่น่าสนใจมากๆนะครับก็เดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนะครับอย่างข้อมือของผมเนี่ยอยู่ที่ 6.3 นิ้วนะครับเวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ยเวลาผมใส่รูเนี่ยผมก็จะใส่รูประมาณเนี้ยอีกรูนึงก็จะหมดใช่ไหมครับถ้าใครที่แขนเล็กกว่าผมเนี่ยเพื่อนก็สามารถเจาะรูเพิ่มได้นะครับแต่ผมจะใส่ เหลือ1รูอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเวลามันอยู่บนข้อมือผมว่าเฮ้ย มันไม่ใหญ่อะแล้วก็มันก็ไม่เล็กนะครับมันรู้สึกแบบพอดีแล้วก็มันรู้สึกแบบไปการไปงานไปไหนมาไหนคือแบบมันโอเคอะเวลาเราจะมองเวลาเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยผมว่านาฬิกาเบาๆออโต้อย่างเงี้ยหาได้ยากนะในท้องตลาดตอนนี้นะผมเลยถึงแบบขนานนามเรือนนี้ว่าเป็นออโต้ที่น้ำหนักเท่าระบบใช้ถ่านเลยนะครับอันนี้คืออยากให้มาลองจริงๆนะครับว่าเรือนนี้มันดีอย่างนั้นจริงๆนะครับ แล้วก็การ service ของเครื่องศูนย์อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับเขาจะมีการรับรองที่2ปีอยู่แล้วเวลาซื้อนาฬิกาอย่างเงี้ยดูว่าจากที่ผมอะไรเงี้ยครับเขาจะมีใบรับประกันออกให้ทุกเรือนนะครับก็สบายใจได้เลยนะครับว่าแน่นอน2ปีเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่เคยใช้เครื่องแบบนี้นะ SWISSMATIC หรือว่าพวก System 51 นะครับของทางแบรนด์ Swatch อย่างเงี้ยเพื่อนๆลอง คอมเมนต์บอกเพื่อนๆนิดนึงก็ได้ว่ามันเป็นยังไงนะครับมันดีไหมมันทนไหมก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรือนนี้นะหวังว่าน่าจะชอบกันนะครับวันนี้ผมหยิบมาจะเป็นหน้าปัดสีขาวสายหนังนะครับส่วนสีอื่นๆก็มีเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าเรือนนี้น่าสนใจสุดนะครับใครที่อยากดูสีอื่นลองไปตามเคาน์เตอร์ดูได้นะครับลองไปทาบไปลองใส่ดูได้หรือใครอยู่เชียงใหม่อยู่แล้วก็แวะมาหาผมก็ได้นะครับมาลองทาบดูที่ร้านนะครับก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ